บนเส้นทางธรรมะ มีขรุขระด้วยขวากหนาม มีทั้งเปลวเทียน ความมืด แต่ศาสนาพุทธก็ยังสว่างมา สองพันหกร้อย ปีตามรายการ Nanavariety Idea-d ประเทศไทยมาเลยครับ จากสำนักสงฆ์เล็กๆ แบบเด็กหัดเดิน ด้วยความมีมานะของพระภิกษุรูปหนึ่ง นามว่าพระอาจารย์ประทีปอภากโร ทำให้เกิดเป็นวัดในเวลาไม่กี่ปีวัดนี้ชื่อว่าวัดเขาเด่นอุดมธรรมาราม ตำบลทุ่งหลวง อำเภอปากท่อ จังหวัดราชบุรี เป็นศูนย์รวมจิตใจของพุทธศาสนิกชน เมื่อมีวัดก็ต้องมีพระอุโบสถ วันที่สิบมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จึงถือเป็นฤกษ์ดี พิธีตอกเสาเข็มเริ่มขึ้น โดยมีพระอาจารย์ประทีปอภากโรเจ้าอาวาสและพระอาจารย์ชื่อดังหลวงพ่อยวงแห่งวัดโพสี พระเกจิของจังหวัดราชบุรี ร่วมอธิษฐานจิตเป็นมนต์ขลัง นำความเจริญมาให้พระอุโบสถแห่งนี้สู่ความสำเร็จ ฝ่ายฆราวาสมีสจเล็กอุดมนพวงศ์ร่วมงานด้วย มอบเงินจำนวนหนึ่งล้านบาทให้หัวหน้าช่างสถานที่แห่งนี้เป็นวัดติดถนน ไปมาสะดวก มีหลวงปู่ทวด หลวงพ่อทันใจ หลวงปู่เทพโรคอุดรตั้งเด่นเป็นตระหง่าน ใครไปมาได้กราบไหว้โชคดีมีชัยกันทุกคน โทร ศูนย์ แปด สอง แปด ศูนย์ ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด สอง หรือถ้าไปวัดไม่สะดวกก็ทำบุญผ่านบัญชีได้เลยที่ธนาคารไทยพาณิชย์ชื่อบัญชีวัดเขาเด่น อุดมธรรมาราม เลขที่ สี่ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า สอง ห้า สอง ห้า แล้วมาทำบุญกันเยอะๆ